สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตสาวโรงงานพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้ว ทำแบบต่อเนื่องเลย ช่วงนี้จะอีเวนต์เยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงปลายปีนะคะ กินเลี้ยง ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะว่าสาวโรงงานใช้ชีวิต กินหรูอยู่ดีแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ จะเป็นช่วงค่ะ นี่ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็จะเป็นช่วงเรียกว่าต้องเสียภาษีสังคมอะค่ะ กินเลี้ยง ซึ่งส่วนมากเราก็จะเป็นแบบอเมริกันแชร์กัน ถ้าเราเป็นหัวหน้าก็จะต้องจ่ายมากกว่าหน่อย เป็นธรรมเนียมค่ะ แต่ซึ่งปกติแล้วน่ะ ทุกวันเราก็ไม่ได้กินอยู่แบบนี้ ก็คือเรากินข้าวเช้าข้าวเย็นที่โรงงานกลับไปบ้านก็นอนเลย ก็จะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรมาก นอกจากเครื่องสำอางค่ะ นี่เราก็กำลังผ่านตลาดวัดศรี ตลาดวัดศรีนี่เป็นอมตะมากนะคะ อยู่คู่กับอมตะนครเลย และทุกคนที่มาทำงานโรงงานน่ะ จะต้อง จะต้องผ่านคอนโดพานทอง มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะว่าทุกคนที่เริ่มงานอาจจะต้องมาพักอยู่แถวนี้ แล้วก็จะต้องรู้จักวัดศรี หลังจากนั้นทำงานได้สักพักมีครอบครัว ก็จะแยกย้ายไปซื้อบ้าน ตั้งหลักปักฐาน ก็จะกระจายอยู่ไปตามหมู่บ้านทั่วๆไป นี่ก็เป็นอีกคนนึงนะ ที่อยู่คอนโดพานทองมาก่อน ใครไม่เคยพักอยู่คอนโดพานทองถือว่าเอามากนะคะ ถือว่ามาไม่ถึงอมตะนะ ร้านที่เราจะไปนะคะ วันนี้อยู่ที่ปากทางบ้านเก่า ติดถนนบางนาตราดค่ะ ชื่อว่าร้านไข่มุกหมูกระทะค่ะ คอหมูกระทะน่าจะรู้จักดีนะคะ ก่อนถึงไข่มุกหมูกระทะก็จะมีน้องไนท์ซีฟู้ดนะคะ อันนี้ก็โอเคนะ ไม่ได้มากินนานละ แล้วก็มีชาบูบางบัว ถึงแล้วค่ะ ไข่มุก ถึงแล้ว